ไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เรามาเริ่มดำเนินการแผนการขั้นต่อไปกันดีกว่า
นายคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า
ฉันว่าฉันกำลังคิดอะไรคล้ายๆแบบที่เธอคิดอยู่นั่นแหละมะลิ
คิดอะไรหรอ
สวัสดีคุณผู้ดูที่น่ารักทุกท่านจ้า วันนี้ไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์ของเราก็มีความพิเศษมาเสิร์ฟผู้ชมเช่นเคยจ้ะวันนี้เรามาอยู่กับพระเอกสุดหล่อและก็นางเอกสุดสวยจ้ากามเทพก้นครัวต้อนรับพี่พีคและก็พี่เป้ค่ะ สวัสดีค่ะซ
สวัสดีค่ะซี
สวัสดีครับ
โอ้สวยมาก
ส ใช่
ถามก่อนเลยว่ากระแสตอบรับเลยกับที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างกับกามเทพก้นครัว
เป็นยังไงบ้างคะโบร
คุณเป้ก่อนดีกว่า
ผมว่าสนุกอ่ะ
เห็นแฟนๆแบบว่าโอ้โหแท็ก IG มาคุณเป้เยอะมาก
ขอบคุณมากๆนะครับที่แชร์ที่แท็กกันเข้ามาแล้วก็ละครสนุกครับผมชอบครับ
ด้วยความที่แบบเรื่องนี้ซิดเล่นเป็นตัวเองด้วยหรือเปล่ามันถึงให้แบบโอ้กระแสตอบรับมันดีอย่างนี้
เป็นตัวเองว่าไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็นไม่เห
เป็นตัวเอง
<laughs>
มือนครับดูเป็นผู้ใหญ่
จริงเหรอ
ใช่ดูเป็นคนคุมครับ
ในเรื่องเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวเองใช่ใช่
เป็นผู้ใหญ่
คุณพีคดูงงนะ
ตาม ไม่งงไม่งงกำลังคิดตามพี่เป้พูด
พี่ก็ดูนิ่งกว่าตัวจริงตัวจริงจะแบบเฮฮา
เออ no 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 ใช่ใช่คือเรื่องนี้สนุกเนาะแม่พิกชมด้วยนะว่าพี่เป้เล่นดี
<laughs>
แม่
เป้
ใช่
รสนิยมดีมากครับขอบคุณครับแม่
แม่พี่บอกว่าพี่เป้เล่นดีบอกว่าใช่พี่เป้เขาเล่นเต็มที่มากแล้วเขาเต็มที่จริงๆนะคือเขาจะมีอะไรมาเสนอพ่วงกับตลอดอะไรเงี้ยเอาบ้างไม่เอาบ้างเอา
ค่ะ คุณเป้ขายไอเดียเก่งเหรอฮะกันนี้
ไม่ใช่พี่เป้เขาขายจนบางทีพ่วงกับแบบพอ คือเขาเตรียมมาเยอะจริงๆแต่ส่วนใหญ่อะเอาอยู่ในละครก็เยอะเยอะหมดแหละ
<laughs> คุณพีคกับการที่คุณมารับบทเป็นสาวใช้ครั้งแรกคุณมันยังไงคะเรื่องนี้หนักไหมสำหรับคุณ
ไม่หนักค่ะแต่แค่ชุดอาจจะแบบถอดยากเวลาไปห้องน้ำเพราะมันเป็นชุดแบบ
ชุดหมีชุดหมี
อุปสรรค
ชุดหมี
อุปสรรคหลักเลยคือชุด
ใช่แล้วพี่เป็นคนดื่มน้ำเยอะอะซิสแล้วแบบชุดมันต้องคือเริ่มจากเข็มขัดก่อนนะแขนแล้วก็แบบนึกออกไหมเวลาจะเข้าห้องน้ำอะมาก
แต่เรื่องบทคือไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคุณพีคอยู่แล้วสำหรับบทสาวใช้
ไม่เลยไม่เลยอาจจะแบบว่าต้องแบบ ทำงานบ้านให้มันดูคล่องแคล่วอะ
ซึ่งในชีวิตจริงก็คล่องแคล่วอยู่แล้ว
มันพวกนี้มันฝึกกันได้
ผู้ชายคนไหนถอดเก่งสุดคะคุณพีคค่ะ
ไต้ฝุ่น
ทุกครั้งที่เข้าฉากกับเขาอะจะแบบเห็นเขาใส่ชุดออกกำลังกายตลอดเลยอะ
เป็นชุดเดียวเลยเหรอ
แล้วคือมันยากมากนะการที่จะมีกล้ามแบบนั้นนะครับ
คุณเป้ต้องฟิตหุ่นแข่งกับคุณไต้ฝุ่นปะ
ตอนฉากนั้นผมไม่ได้ฟิตเลยครับ
โอ้
ยังไงซิด
ไม่ได้ขิงข่าตะไคร้หรอก
แสดงว่าซิดมีอะไรอัดอั้นอยู่ในใจที่อยากซิดอยากจะพูด
ไม่ บรเขาเป็นคนหุ่นดี
หุ่นดีอยู่แล้ว
พักเบรกสักครู่นะซีดพรุ่งนี้ต้นจะพามาเมาส์ต่อ แต่คืนนี้มาติดตามภารกิจจับคู่ของมานะและมะลิกันต่อ ว่าจะทำให้คุณไบรท์และคุณกิ่งแก้วรักกันได้ไหมรอดูเลย อย่าเปลี่ยนช่องกันไปไหนนะ
เวลาความสุขเวลา happy เวลา family 1 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละคร Workpoint